คนเป็นแม่ ไม่ว่าจะรู้สึกแย่ยังไง ไม่ว่าจะอยากร้องไห้แค่ไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตาม เมื่อเจอลูก ทุกคนล้วนต้องปาดน้ำตาค่ะ เราก็ยิ้มให้ลูก แล้วก็หัวเราะกับลูก นี่คือความมหัศจรรย์ของความเป็นแม่ ความมหัศจรรย์ของกำลังใจค่ะ
ระวังโดนข้างหลัง
แหวนลายควายที่มีชื่อว่าตะหลิว
ก็จะมาบอก